บทที่ 5 แต่งงาน ช่วงเช้า วันนี้บรรยากาศช่างเงียบเหงา เหมือนกับที่ซีหยุนจือคิดไว้ ฮูหยินผู้เฒ่า สั่งให้แม่นมคนหนึ่งมาช่วยดูแลความเรียบร้อยให้นางแต่เช้า ทว่าแม่นมคนนี้ไม่ได้ช่วยยกสัมภาระ และไม่ได้ช่วยแต่งตัวเจ้าสาว อีกฝ่ายได้แต่มายืนรออยู่นอกห้องเท่านั้น แม้นางจะอ้างว้างอยู่บ้างที่ต้องจัดการทุกอย่างคนเดียว แต่หญิงสาวก็ไม่ได้ว่าอะไร ซีหยุนจือสวมผ้าคลุมศีรษะ แล้วนั่งรออยู่ที่ขอบเตียง สองมือกุมกันไว้แน่น ไม่นาน นางก็ได้ยินเสียงดังมาจากข้างนอก นางแอบเปิดผ้ามองเล็กน้อย ก็เห็นชายสองคน คนหนึ่งหนุ่ม คนหนึ่งแก่ ทั้งสองแต่งกายด้วยชุดเรียบง่าย สีน้ำเงิน ท่วงท่าเดินหลังหยัดตรง บุคลิกดูกระฉับกระเฉง พวกเขากำลังพูดคุยกับแม่นมอยู่ด้านนอก แม่นมแจ้งความประสงค์ของฮูหยินผู้เฒ่าให้พวกเขาทราบ นางจึงได้รู้ว่าที่แท้ฮูหยินผู้เฒ่าไม่อยากให้นางแต่งงานโดยออกไปทางประตูใหญ่ จึงสั่งให้ขบวนเกี้ยวไปรอที่ประตูด้านข้างแทน ชายชราพยายามเจรจาต่อรองกับแม่นม แต่ก็ไม่เป็นผล หนำซ้ำแม่นมยังไม่ยอมให้พวกเขาไปขออนุญาตกับฮูหยินผู้เฒ่าโดยตรงอีกด้วย ชายหนุ่มได้ยินก็ขมวดคิ้วทำท่าเหมือนจะพูดบางอย่าง แต่กลับถูกชายชราห้ามปรามไว้ จากนั้นทั้งสองก็ช่วยกันขนย้ายสินสอดและสัมภาระของนางออกไปทางประตูข้าง ไม่นานแม่นมก็เข้ามาในห้อง ประคองเจ้าสาวออกมาจากประตู ซีหยุนจือมองพื้นทางเดิน ก็รู้ว่าไม่ใช่ทางเดินที่จะออกประตูใหญ่ เรื่องมาถึงขนาดนี้ ทว่าสุดท้ายแล้วฮูหยินผู้เฒ่าก็ไม่ได้เห็นแก่ความเป็นหลานของนางแม้แต่น้อย เห็นได้ว่าอีกฝ่ายไม่อนุญาตให้นางแต่งออกทางประตูใหญ่ แต่ให้ใช้ประตูเล็กแทน ซีหยุนจือ สวมผ้าคลุมศีรษะ นั่งบนเกี้ยวแดงที่มีคนหามสองคน หญิงสาว นั่งบนเกี้ยวมานานแล้ว แต่ก็ยังไม่ถึงที่หมายเสียที เกี้ยวที่นางนั่ง โอนเอ็นไปมาตลอดทาง แต่นางก็ไม่กล้าแง้มออกมองทางหน้าต่าง เพราะเกรงว่าจะมีคนเห็น และตำหนิการกระทำของนางได้ นางรู้สึกว่า ยิ่งนั่งเกี้ยวนานเท่าไร เสียงจากภายนอก ก็ยิ่งเบาลงเท่านั้น รอบด้านเงียบมากจนซีหยุนจือเริ่มเกิดความกลัว ในหัวจินตนาการไปต่างๆนานา ว่านี่อาจจะเป็นแผนการของฮูหยินผู้เฒ่า กับฮูหยินห้า ที่คิดจะกำจัดตน คนหามอาจจะทิ้งเกี้ยว ที่นางนั่งลงจากภูเขาสูง หรืออาจจะโยนทิ้งลงแม่น้ำเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ นางยิ่งคิด ก็ยิ่งหวั่นใจมาตลอดทาง ทันทีที่เกี้ยวหยุด ก็ทำเอานางกลัวจับขั้วหัวใจ เฝ้าจดจ่ออยู่กับเสียงรายรอบ ว่าทำไมไม่มีเสียงประทัด หรือเสียงบรรเลงดนตรี แสดงความยินดี มีเพียงเสียงฝีเท้า ที่เดินกันให้วุ่นวาย ซีหยุนจือหายใจเข้าลึกๆนั่งนิ่งรออยู่ในเกี้ยว ควบคุมตัวเองไม่ให้ทำอะไรวู่วาม เมื่อเสียงภายนอกเงียบลง นางพยายามเงี่ยหูฟัง อย่างตั้งใจ พลันก็ได้ยินเสียงโครม ราวกับภูเขาถล่ม ทำเอานาง ตกใจจนสะดุ้งสุดตัว เมื่อเสียงแรกผ่านไป ก็มีเสียงแบบเดิม ดังขึ้นอีกหลายครั้ง เสียงดังสนั่น จนพื้นดินแทบสั่นสะเทือน นี่มันเสียงอะไรกัน ซีหยุนจือ ยกมือกุมอก คิดกังวลไปต่างๆนานา พอแล้วพอแล้ว ปล่อยแค่ไม่กี่ครั้งก็พอ เดี๋ยวเจ้าสาวก็เสียขวัญกันพอดี ซีหยุนจือฟังออกว่าเป็นเสียงชายชรา ที่ไปรับนางมาจากบ้านตระกูลสี ครูหนึ่งก็ได้ยินเสียงชาย ที่หนุ่มกว่าตอบกลับ ปล่อยตั้งหลายทีแล้ว เจ้าสาวยังไม่ตกใจเลย ลุงเยี่ยนจะห่วงไปทำไม เสียงนี้ ไม่ใช่เสียงชายหนุ่ม ที่ไปรับนางที่บ้าน แต่เป็นเสียงที่ดังฟังชัด และมีพลังกว่ามาก จะไม่ให้กังวลได้อย่างไร เร็วเข้าเถิด ใครเป่าปี่ ใครตีฆ้อง รีบบรรเลงเข้า อย่าให้เจ้าสาวต้องรอนาน ชายแก่คนเดิมพูดขึ้น ใครจะเป่าปี่เป็นล่ะ ของบ้านเราก็ไม่มี ใช้ฝาหม้อแทนได้ไหม เดี๋ยวข้าไปหาฟืนมาสักท่อนก่อน โอ๊ย จู่ๆชายหนุ่มก็ร้องเสียงหลงราวกับโดนคนเตะ ซีหยุนจือได้ยินบทสนทนาที่พูดคุยกันอย่างเป็นกันเอง ก็ใจชื้นขึ้นมาบ้าง อย่างน้อยตระกูลที่นางจะแต่งเข้า คงไม่มีกฎระเบียบที่เคร่งครัดเท่าไหร่นัก เสียงด้านนอกเงียบไปราวหนึ่งเค่อ จากนั้นจึงได้ยินเสียงตะโกนแสดงความยินดี เสียงประโคมเครื่องดนตรีดังอย่างต่อเนื่อง พร้อมด้วยเสียงบรรเลงเพลงที่คล้ายกับเพลงท้องถิ่นดังขึ้นมา จากนั้นผ้าม่านของเกี้ยวก็เปิดออก มือใหญ่เปี่ยมพลังข้างหนึ่ง ยื่นมาจับมือที่ซีดเผือดและเย็นเฉียบของนาง ซีหยุนจือพลันรู้สึกได้ถึงแรงดึงดูดบางอย่างที่ยากจะต้านทาน ดึงตัวนางออกจากเกี้ยว แรงดึงนั้นทำให้นางเซไปซบกับแผ่นอกกว้างและอุ่นร้อนของบุรุษร่างสูงใหญ่ ซีหยุนจือตกใจจนไม่กล้าส่งเสียง ได้แต่ก้มมองพื้น ทำให้สังเกตเห็นขาข้างหนึ่งที่เขย่งขึ้นเล็กน้อย นางจึงเข้าใจในทันที ชายผู้นี้คือว่าที่สามีของนางนั่นเอง เมื่อรู้อย่างนี้ก็อดที่จะใจเต้นแรงไม่ได้ มือที่ร้อนเผาดังเหล็กกล้ากำลังวางอยู่บนไหล่บอบบางของนาง ใบหน้าเจ้าสาวภายใต้ผ้าคลุมหน้าพลันแดงก่ำหัวใจเต้นแรง ขณะที่กำลังคิดว่าควรจะทำความเคารพสามีหรือไม่ เขากลับดึงมือกลับและถอยหลังไปเล็กน้อยราวกับต้องการรักษาระยะห่าง มีคนยัดผ้าไหมแดงใส่ในมือของนาง ตอนนี้หญิงสาวกำลังถือผ้าแดงไหว้ฟ้าดินไหว้ญาติผู้ใหญ่ เมื่อเสร็จสิ้นพิธีการอย่างเรียบง่าย ทั้งสองก็ถูกส่งตัวเข้าห้องหอ บรรยากาศช่างต่างจากที่นางคิดลิบลับ ไม่มีเสียงจอแจ จากบรรดาลุงป้าน้าอาทั้งหลาย ไม่มีเสียงประกาศ ให้คนในหมู่บ้านได้รับรู้ แม้แต่เสียงชนจอกสุรา แสดงความยินดี ก็ไม่มีเช่นกัน นี่อาจจะเป็นงานแต่งงาน ที่เงียบงันที่สุด เท่าที่นางเคยเห็น และสามารถจะจินตนาการได้ ด้วยความหิวและอดน้ำมาเป็นเวลานาน สุดท้าย ซีหยุนจือ จึงทนไม่ไหว เป็นลมล้มลงไป เมื่อได้สติอีกครั้ง ผ้าคลุมหน้าของนาง ก็หลุดออกแล้ว แสงที่ลอดผ่านผ้าม่าน แยงเข้าตา ทำให้นางตาพร่า ซีหยุนจือตัวสั่นด้วยความกลัว พยายามเพ่งมองภาพตรงหน้า สิ่งแรกที่เห็น คือสามีของนาง ยืนเด่นเป็นสง่าอยู่เบื้องหน้า บุรุษผู้นี้ หล่อเหลาราวเทพเซียน บุคลิกลักษณะ สมกับเป็นผู้มีชาติตระกูล ดูสูงส่ง อย่างยากจะหาใครเทียบได้ เขา ควรคู่กับสตรี ที่สูงส่งทัดเทียมกัน ไม่ควรจะมาอยู่ ในสถานที่เช่นนี้ และแต่งงาน กับหญิงสาวที่แสนธรรมดาอย่างนาง ซีหยุนจือยังคงมึนหัวเล็กน้อย ภาพชายตรงหน้าราวกับมีมนต์สะกด ทำให้นางไม่อาจละสายตาไปได้ หญิงสาวนั่งนิ่งไม่ไหวติง ด้วยกลัวว่าทั้งหมด จะเป็นเพียงภาพฝัน หากนางตื่นขึ้น จะต้องกลับมาเจอ กับความจริงที่แสนรันทดดังเดิม สีหน้าปู้ฐาน ยังคงเรียบนิ่ง เขาเห็นความตกใจ ในดวงตาของซีหยุนจือชัดเจน ชายหนุ่ม จ้องมองใบหน้าของนาง ด้วยสายตาเย็นชา อย่างยากจะคาดเดา ครู่ต่อมา เขาก็หันไปหยิบขวดเหล้า ที่วางอยู่บนชั้น วางตรงหัวเตียง รินเหล้าใส่จอกสุราสองใบ แล้วยื่นให้นางจอกหนึ่ง พลางบอกว่า ดื่มซะ จะได้นอน ซีหยุนจือ เคยเห็นสีหน้าผู้คนมามากมาย ทำไมจะไม่รู้ ว่าสามีของนาง กำลังรู้สึกไม่พอใจ หญิงสาวจึงรีบปรับสีหน้าให้เป็นปกติ รับจอกสุรามาถืออย่างนอบน้อม ปูฐานไม่มีอารมณ์พูดคำหวาน เพื่อสร้างบรรยากาศ หรือเอาใจเจ้าสาว เขารีบชนจอกสุรากับนางอย่างขอไปที แล้วก็ดกเหล้าดื่มจนหมด อีกฝ่ายยังไม่ทันได้ยกเหล้าดื่ม เขาก็วางจอกเหล้าบนจานกระเบื้องแล้ว จากนั้นก็เดินกระเพกไปด้านหลังฉากกั้น เพื่อเปลี่ยนเสื้อผ้า ซีหยุนจือเก็บความผิดหวังไว้ในใจ นางรู้ดีว่าหน้าตาตัวเองไม่ได้งดงามโดดเด่น ถ้าจะโทษเขาที่แสดงความผิดหวังออกมาอย่างชัดเจนก็คงไม่ได้ นี่เป็นครั้งแรกที่นางรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจในรูปโฉมของตน ในใจคิดเพียงว่าหากนางงดงามกว่านี้สักหน่อยก็คงจะดี สามีก็คงสนใจในตัวนางบ้าง หญิงสาวกระดกเหล้าเข้าปากรวดเดียวหมดจอก รู้สึกได้ถึงความร้อนที่ไหลผ่านลำคอลงไปที่ท้อง นางวางจอกสุราของตนไว้บนจานกระเบื้องข้างจอกเหล้าสามีอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อย จากนั้นก็เดินตามชายหนุ่มไปหลังฉากกั้น ขณะที่ปู้ฐานกำลังถอดชุดแต่งงาน ซีหยุนจือก็เดินไปหยุดตรงหน้า ตั้งใจจะช่วยเขาปลดกระดุมเสื้อ ตอนแรกปูฐานคิดจะเบี่ยงตัวหลบ แต่เมื่อสัมผัสกับมือที่ซีดเผือดและเย็นเยียบของนางก็ลังเล มือคู่นั้นไม่ได้เรียวบางเหมือนมือของคุณหนูที่มาจากตระกูลสูงส่ง บนนิ้วชี้มีรอยแผลเป็นที่เห็นชัดอยู่สองรอย แผลนั้นดูเหมือนเพิ่งจะเกิดขึ้นไม่นาน เมื่อมองใบหน้านางตรงๆ ก็เห็นว่าแป้งที่ทาบางๆบนหน้ามิอาจปกปิดรอยช้ำสีม่วงอ่อนตรงมุมปากได้เลย ผู้หญิงตรงหน้าในตอนนี้ ยากจะใช้คำว่างดงามมาบรรยายได้ หากเป็นเมื่อก่อน อย่าว่าแต่เป็นเมียเอก แม้แต่ตำแหน่งเมียรอง ก็ยากที่จะถึงนาง พอคิดถึงตรงนี้ ปูฐานยิ่งรู้สึกขัดหูขัดตามากกว่าเดิม ซีหยุนจือถอดเสื้อตัวนอกให้สามี ไม่กล้าสบตาอีกฝ่าย แต่ก็ยังรับรู้ได้ถึงสายตาที่จับจ้องมาที่ตน ทำให้หญิงสาวรู้สึกประหม่า นางพอจะเคยได้ยินเรื่องระหว่างชายหญิงมาบ้าง และตอนนี้ก็นับว่านางเป็นภรรยาของเขาแล้ว ดังนั้นหลังจากถอดเสื้อให้สามี นางจึงก้มหน้าถอดชุดแต่งงานของตนออก เหลือเพียงเสื้อตัวบางด้านใน จากนั้นก็บอกกับเขาว่า เชิญใต้เท้าไปพักผ่อนเถิดเจ้าค่ะ ปูฐานมองร่างบอบบางของสตรีตรงหน้า เสื้อผ้าเนื้อบางที่ใหญ่กว่าตัวอำพรางจนมองไม่เห็นส่วนโค้งเว้า จึงยากที่จะกระตุ้นแรงปรารถนาในตัวบุรุษ ซีหยุนจือใจเต้นแรงจนแทบจะหลุดออกมานอกอก นางยื่นมือที่สั่นเทาไปจับแขนเสื้อของสามี พาเขาออกมาจากหลังฉากกั้น นางทำเพียงเท่านี้ก็อายจนหน้าแดงก่ำแล้ว ไม่กล้าแม้แต่จะเงยหน้ามองเขาอีก กลัวว่าจะเจอเข้ากับสายตาดูหมิ่น ในท่าทีที่เหมือนไม่สำรวมของนาง
จบแล้วนะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ หรือใครที่อยากสนับสนุนช่องนิยาย สามารถโดเนทมาได้ที่ช่องข้างล่างนี้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ